สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องชาเขียวมะนาว Channel นะคะ ห่างหายไปเป็นชั่วครู่เลยเนาะ วันนี้มาทำขนุนนะคะทุกคน เอาขนุนลงมาจากบนต้น สองลูก ไม่ใช่ลูกเล็กๆนะคะ ลูกก็พอประมาณอะ นี่ดูเปลือกนะคะทุกคน นี่คือเปลือกของเขานะสองลูก ซึ่งเขาไม่มีบัวเลย เขามีแต่ใย <laughs> เสียเวลา ผ่าขนุนสองลูก มีดก็ต้องมียางติด อ่า ถึงจะเอาออกด้วยวิธีแบบง่ายๆก็ก็ไม่เป็นไร แต่ แต่ผลลัพธ์ที่ได้ได้แค่นี้ทุกคน เราจะนับให้ดูนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ได้ทั้งหมดแปดบัว นี่คือขนุนสองลูก <laughs> โอ้ชีวิต เออ ได้ขนุนสองเอ่อแปดบัว ขนุนสองลูกได้แกะได้แปดบัว โอ้ชีวิต อืม เขาจะออกรสไม่หวานมาก ออกเปรี้ยวๆอ่ะทุกคน นี่แหละขนุนที่เราฟูมฟักรดน้ำเขาเช้ารดน้ำเขาเย็น สองลูก <laughs> ไปปลูกขายก็คงไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ราคาอะไรสักอย่าง <laughs> นะทุกคน ฟ้าร้องฟ้าร้อง แต่ไม่รู้จะตกหรือเปล่านะคะ เพราะว่าตอนเที่ยงเขาก็ร้องอย่างนี้แหละ แต่เขาไม่ตก จนเราไม่หลงเชื่อเราจนปั่นผ้าปูที่นอนปลอกหมอนผ้าห่มแห้งเรียบร้อย ถ้าเราหลงเชื่อเสียงฟ้าร้องเราก็คงไม่ได้ปั่นผ้า ก็เลยหางานทำซะหน่อย ก็ขนุนเขาก็หอมๆเพราะเรานอนอยู่ตรงเนี้ย อืมนี่ไงต้นเขา เห็นไหม นั่นคือต้นขนุน นั่นคือต้นขนุนเนี่ยเราเอาเขาลงมาสองลูก เพราะเรานอนอยู่ตรงนี้หอมมากๆเลยทุกคน ขนุนหอมเข้าจมูกแล้วก็อดไม่ไหวแล้วก็เลยต้องเอาเขามาผ่า ก็หอมอยู่นะ <laughs> หอมจนเอาเขาลงมาผ่าแล้วทุกคน เอาลงมาผ่านี่แหละผลลัพธ์ที่ได้ พูดถึงว่าก็บัวใหญ่นะ เขาได้บัวเบลอลูกเบลออยู่นะบัวเขา หอม แต่ที่เสียดายก็คือเขาได้แค่แปดบัวสองลูก เท่ากับลูกละสี่บัว <laughs> พี่ข้างบ้านหน้าบ้านเขาบอกว่าขนุนขนุนขนุนอ่าขี้เหนียว <laughs> ขนุนขี้เหนียวเนื้อ <laughs> ไม่มีเนื้อให้กินเลยมีแต่ใย <laughs> ใยเต็มกระด้งเลยทุกคน <laughs> นี่คือใยขนุนสองลูกนะ ส่วนนี้คือเนื้อขนุนสองลูก <laughs> เอาละ ฝนจะตกหรือว่าไม่ตกก็ไม่รู้แต่ฟ้าเขาร้องครืนครืนนะทุกคน อาปอก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวจะมาต่อไปนี้จะมาบ่อยๆเลย แต่ก็มันก็ต้องอยู่ในสถานการณ์ด้วยเนาะว่าจะมาบ่อยได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่จะพยายามมาให้บ่อยๆมากที่สุด คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ท่านไหนที่ยังไม่กด subscribe ก็กดให้ด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ